สบายดีป่าลงมานะก็มาเห็นให้
สบายดีพี่น้องวันนี้ค่ะก็สิมาล้างเห็ดหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้เห็ดไข่เนาะพี่น้องดอกบักใหญ่เลย เนี่ยเขาได้มาแต่เช้าเพิ่นเนาะเห็ดอันนี้นะ
ไหน
โดย
เขาไหนได้เฮ็ด
เห็ดไข่เนาะพี่น้อง
ไหนเขาจะให้ใครปกติ
ไม่ใส่
อย่างเงี้ยในป่า
เด็ดตีนมันออกด้วยค่ะนี่ อืมเด็ดแบบนี้ อืมเด็ดออกเห็ดบาน เบิ่งก่อนในกระตาก็มี เดี๋ยวสิเหลือมาดอกบานเนาะ เอาเป็นยังวันนี้
เอาเพราะ
มาหน่อยฮะอืมเฮ็ดเพาะก็เอาเอาใส่ลูก ชาวสีเหลือง หนึ่งกินแสบห้ามเป็นจังว่าน้ำแหมงบ่ห้าม
รถ ก็ยังว่าเห็นเขาเฮ็ด
แมงได้จะหน้า
หาเฮ็ด
อายุบ่ได้ออกมาบ่
บ่
แล้วบ่
บ่
ฮะ
ยัง
อ๋อถึงสอบมันเป็นเบิด
อืม หาก็ฮอดนะนะ
ฮะ
หาก็ฮอดก็ติ๊กวางจกอยู่นะเด้กกเกิดก็ติ้วเออก็ติ้วแล้วก็พี่
ตอบติ ตอบติอยู่ไว้บ่
วางจกนะ
ถึงเตรียมจบนั่นนะ แม่นสอบนี่ก็สิบ่พอเป็นบ่คันคุยนี่
ยังไม่ได้ใส่ร้ายนะ
ไม่เช็ดเป็นไง
อืมเฮ็ดพอใหญ่ ทั้งเทิงนะเจ้าใส่ฮอใส่
แต่นี่แล้วห้อยใส่เนาะของผมบ่ได้ตกเห็นแล้วว่านี่บ่ เฮ็ดอันนั้นเนาะออกมา
เขาใส่หลัดวงหลุมนะพี่
เออบ่จักก็ใส่ทั้งดุมแถวที่เจ้าใส่ต่อลงมาแล้วนี่
วางกกดูฮะแหละเออโตก็ลงมาแล้วใส่แล้ว
ของมียังบ่ทันใส่หลายทั้งนั้นฟ้าของใส่สิเฮ็ดแนวนี้
เออเห็ดจนหมุนเมื่อเนาะ คันเอาไว้ละไก่มันขึ้นมาเห็ดนะคะ ยังหนึ่งเขาเนาะพี่น้องพอดีปรุงหมอเขาค่ะกับสีหนึ่งเนาะ
ตอนนี้เสีย
เออเอาใส่ลงมันแตกอ่านี่นะพี่น้อง
ไฟใหญ่
เห็ดเพือง
ไฟใหญ่
ทางอินนะมันเห็ดเพือง
ตอนนี้มันแตก
อืมใส่มาเห็ดเพืองนะพี่น้อง มาค่ะ
ไปเครื่องสิ
อืมเอามาซาสีเอาอ่อนเอาคนดีออกมา เดี๋ยวห้ามเด็ดเห็ดบานนะ เด็ดตีมันออกลูก ผมยาวเลยให้บ่าววิกตัดให้เด้อค่ะเด้อ ยินบ่
ตอนนี้ตอนนี้มันหนาวแล้ว
ผมยาวเลย
หายที่
ทำไม
ทางดีๆเลย
มันไม่เน่ามันเปื่อยซื่ออ่ะใส่โลดมันแตกเลยอย่าไปบีบมันเลย นี่เฮ็ดไข่เฮ็ดปอซุ่มเก็บไว้ทวิขาย
มันอะไรไทย
เฮ็ดไข่ใส่
อืม
เอาหนูเฮ็ดอันนี้ค่ะ
หัวนะผ้าวนไปหัววนมาอยู่
คนไป
ไหนเข้าไปแม่พาไปอยู่วงในทวิตไปกับต้นน่ะ
ไปทางไหน
วงในทวิตมองมองนี่เฮ็ดเขานะเอาเห็นเฮ็ด
บ่ ยุงบ่กินหัวนะ
มันบกัด
มันบ่กัด
ก็ใส่ส่งอันนี้ไปนำไม่โตจัก
อืม
หนา
ส่งเท่นี่เขาให้เด็ดตีหน่อยได้ไหม อืมเด็ดออกแล้วตีน่ะ นี่แหละอืมจะได้บ่ได้เด็ดน่ะเด็ดออกเลยตัวนี้เด็ด เด็ดแบบนั้น เด็ดตัวนี้เด็ดออกอีกเลยครับเด็ดออกยาวๆแล้ว อืมผมคน ห้ามได้ยังกินแรงนะฮึ ได้ยังกินแรง
มัน จำนวน หัวนวันกับ
ก็
วันกับ
ค่ะ
วัน
เรื่อง
วันกับเพื่อนเฮ็ด
ปิ้งเฮ็ดเนี่ย
วันกับคนเฮ็ด
ปิ้งเฮ็ดแบบ ปิ้งเฮ็ดถึงเฮ็ดเฮ็ดถ่านเลย ขาวดำ
ถ้าไปเลี้ยงวัวนะเห็นแต่เฮ็ด
บอกไปลายบอก
ได้หลาย ที่ผลงานได้หลายได้จนอยากเต็ม
บอก เออไปหากับแม่มึงเลยนะคะ
แต่งัวดำหาเห็ด
เลี้ยงงัวนำหาเฮ็ดนำ
เฮ็ดใคร
บอกเอาลูกว่าตีนมันสิสิเอาก็อย่ามันดอกกันนะ พอพอดีเบิดเนาะนี่ เดี๋ยวสิล้างพี่น้องล้างแล้วก็เดี๋ยวมันเป็นพอแกงเราก็แกงเลยเนาะวางเถียง มือเขาก็ติดแล้วบ่เดี๋ยวมาล้างที่ห้าไหมนี่ ข้ามนี่ได้นี่ตั้งน้ำใส่ซ้ำเฮ็ดไว้ อืม ก็เอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวซาล้างถ้วยก่อนเด้โอ้ทางผู้โอ้ทางล่างมาหันน่ะเด้ เออทำฟังกล่องซะ ยังไม่เห็นเห็นเออ น้ำตักใส่นี่ เออตักใส่โอ้มันอยากแตกมันเถอะเนาะอย่างมันตักใส่เถอะน้อยครับ ล้างล้างถ้วยไว้ก่อน เออ ใส่ละ รั่วลงเขาเลย นี่น่ะแป๊บนึง น้ำก็พอดีฝนตกดินมามันก็มีน้ำใส เพราะว่ามีฟ้าขึ้นแบบนั้น
ข้างซ้ายนี่เรานะใส่ดีให้
ก็มีแล้วฝนตกก็บ่ได้ใช้
ข้างห้าเปิดเอา
ฝนบ่ตก
ข้างห้าเปิดเอา
มันมีใด ตรงกลางบ่ได้มี ใส่ไว้ก็พอ เอาละตักใส่โลดฮะ ล้างเห็ดเด้อพี่น้องอันนี้ เออล้างเห็ดนั่นแหละเอากระจุ่มน้ำเลยไหมเฮ้ย เออมันจะออก นี่ล้างมันใส่ซ้ำตัวนี้เด้อ เฮ็ดเพาะเลยเด้อทำเลยเด้อจังหลอนค่ะเด้อไป เอออยู่นี่ก็ได้ นี่ทวิกมันนะ ใส่ไก่งัวลงเขาเลยพี่น้อง
ดำดำ
ง่ายตัวน้ำโหเฮ้ย บ่อุ้มแล้ว อยากให้อาบน้ำ
แม่ไม่ได้ใส่หัวหอม
จะให้เฮ็ด
แม่ไปหาเห็ด
เออเนอะแม่โอ
โอ้ย
้ย พี่น้องนี่เนาะเฮ็ดไข่ เฮ็ดไข่เฮ็ดโกเนาะว่าจนอยากเข่งกับเต็มกับตาเข่งกับตาเลยพี่น้อง
อันนี้คน
เออเอาเอาใส่รถมาหุกเลยอากาศก็ได้เฮ็ดมืออันนี้ เนี่ยฮะจะเฮ็ดเพาะนี่กับเฮ็ดอันเออเออก็เฮ็ดเสริมตัวมันสิบินออกง่ายนะ ตัวนี้ชาวศิลาเอง อ๋อ แล้วว่าหยังนี่ เฮ็ดไข่
แม่นั้นมันมีแบบมาเบิด
หือ
เอาไว้เจ้าเอาไปแล้วมันก็มาเบิด
อยากเปื่อยนะ แต่อยากเปื่อยอยู่หั่นแหละ เนาะฮะ
มันใช่ มัน
เพราะว่าเอาไว้แต่เสาคนนี้ที่เราเฮ็ดนะ
ไปทำไปเล่นไม่ถูกหนู มันคงเคยฮะ
อันนี้กลับไปที่ไหนมันต้น
อืมป้าตาสิล้างเฮ็ดเลยสิกินหลาย เป็นหยังเนาะหนาวบ่หรือว่าหิวเนาะ
หนาว อย่าเอาไปเลยทุกคนเลย
เก็บมาหาในลังฮะนี่
ล้างซะก่อนเอาเกลือใส่ไหม
บ่เฮาละเออ
แล้วก็ตักใส่ใส่น้ำเกลือเขาเดียวมันล้างง่าย
ไปฮุบกุ้งอืมฮุบเกลือมาใส่ตัวเดียวหั่น นี่เกลือในกระปุกนี่ฮุบมาใส่
แมงไปจะเฮิงแล้วบ่
โอ้แล้วก็
ระวังกินนะนะ
แล้วย่างไปบางทีนี่ย่างไปบางนี่แหละ เราหาแถวหมู่นี่แหละจะเป็นแบบนี้ มันได้เฮ็ดผึ่งจนอยากเต็มมันน่ะมันว่าแม่
เต็มกับตา
เออเออ หาเลี้ยงงัวหาเฮ็ดผึ่งเพิ่นว่า
เต็มกับตาเนาะออน
เต็มกระตาผู้พ่องอน
นะ
กำมาโหลดห้ามเกลือน่ะ นี่ใส่ตัวนี้ เอาซับกันเอาจับดีๆเด้อเอาไปไปมันนี้ เสียน้ำเกลือตัวนี้
โอ้บ่ได้ไปเบิ่งพวกย่าง ไปบ้านเหิงไปจ้ะ
นี่มาหาหลังเฮ็ดเพาะนี่ลูกลูกออกเฮ็ดเพาะนี่ อืม
มึงเขาบ่นี่
อืม
เขาบ่หนึ่งเฮ็ดของเอาเมื่อก็ได้
เหนื่อยยังด่างอยู่เฮ้ย
โอ้บ่ได้ไปเก็บไปเฮ็ดถ่านมันเนาะมาใส่สิ เฮ็ดถ่านแซ่บจ้ะ
นี่เลย
อะไรนะคะ เอามาในก่อนมาให้
เอาละแม่
มาใส่กัน
เฮ็ดนั่งตอน
เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่หวยป่ะแม่ อันเคี้ยวๆเนี่ย
เรื่อง
เฮ็ดเหลืองๆเขียวๆอะไรเนาะ อืม ว่าสิล้างแล้วนี่พี่น้อง
เขามีที่ดิน
เพราะว่าเขาสิล้างหลายๆหน้าเนาะมันหลายแฮง ตัวนี้ก็จนเต็มสาม โอ้ยขี้ดินมา
พอถึงมาบุมีที่ดินตั้งแต่ต้นเนี่ย
มือและทูนั่นนี่นี่เห็ดแบบเช้า เออระวังมันแตกแต่ด้าน อืม
ไม่ใช่ไทย
อืมนั่นเนาะ เห็ดไข่วะเห็ดของไทย <laughs> เห็ดไข่ เห็ดรวมมิตรพี่น้องค่ะสิหนึ่งกินนี่ มีทั้งเห็ดไข่เห็ดก่อเห็ด ผึ่งเห็ดอัน เห็ดเครื่องเนาะคะเห็ดเครื่องเห็ดเพาะเห็ดเพาะดอกบักใหญ่นี่เนาะ มันอยากดอกบางดอกก็ออกมาดอกเขียว
อันนี้ตัวนี้จะหัก
หากันหนึ่งซุกพี่น้องเดี๋ยวสิแบ่งมา กินอยู่บ้านเนาะ เห็ดรวม แบ่งเมื่อกินเนาะหนึ่งอยู่หน้าแล้วก็แบ่งเมื่อ <laughs> มันร้อนแห้งเลยควันมันขึ้นมาเห็นวะ เอา เบิ่ง เอาแล้วมันบ่สุกมันจังอันนั้น พอไว้ให้แม่ ไว้ให้แม่นะพี่น้อง โอ้ ควันอันนี้มันเข้าอันเฮา อืม